วิตซีเซรั่มต้องเมอร์ซี่ ยืนหนึ่งในเซเว่น
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Lookkaewkl ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟัง คือว่าอีกประมาณเดือนหน้านะคะ อีกคือตอนนี้วันที่ตอน
เนี้ยวันที่26ใช่ไหม26 27 28 29 30 31 1 2 3 4 5
อีก 11 วันนะคะ จะเป็นวันเกิดของเราเองปีนี้นะคะ แล้วก็อายุครบ 21 ขวบ ซึ่งเลข 2 แล้วเนาะจริงๆเราเลข 2 แล้วแหละ ปีที่แล้วปะเอ๊ะ ใช่เรา20 มาแบบ จะครบปีหนึ่งแล้ว เราเลยรู้สึกว่า <laughs> เราก็ต้องดูแลใส่ใจใบหน้าเราให้มันดีขึ้นเป็นพิเศษมันไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนเหมือนตอนเด็กๆ ที่ตอนเด็กๆคือหน้าเราจะใสกริ้งกริ้งมากเวอร์แต่พอโตขึ้นเหมือนมันก็จะเริ่มเป็นสิวเป็นฮอร์โมนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งฮอร์โมนนั้นอะคือสาวๆทุกคนก็คงแบบเคยเป็นที่เวลาเป็นประจำเดือน แล้วพอเป็นประจำเดือนนะคะ ก็จะเป็นสิวขึ้นใช่ไหม แล้วคือเราสิวขึ้น แล้วตอนสิวขึ้นนะคะ เราก็ต้องแบบ ไปเอาออกถูกไหม ไม่งั้นมันจะแบบมันจะค้าง เราไปกดสิวมาค่ะทุกคน สิวเสร็จใช่ไหมคะทุกคน มันก็เป็นรอย แล้วพอเนี้ยตอนเนี้ยเราก็เริ่มกังวลแล้วว่า วันที่วันเกิดเราอะค่ะ เราจะสวยได้ไหม เพราะว่าเราหน้ายังเป็นรอย คือทุกคนต้องเข้าใจนะคะ ถึงทุกคนจะบอกว่ามันสามารถที่จะมีอะไรนะ มีคอนซีลเลอร์ มีแบบ cushion มีรองพื้นอะไรเงี้ย สามารถที่จะกลบสิวได้ แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นแบบระยะยาว ถ้าสมมติว่านะ ว่ามีคนมาเซอร์ไพรส์เราตอนเราแบบตื่นนอน หรือว่าแบบ ตอนที่เราอาบน้ำใกล้จะนอนแล้ว แล้วเราลบเครื่องสำอาง makeup นั้นจบไปแล้ว เราจะทำไงกับ หน้าที่แบบมันไม่สามารถที่จะกลบได้ถูกไหมตอนที่เรากำลังจะหลับ แล้วเราก็เลยแบบวันนั้นเราเลื่อนเจอแบบรีวิวแบรนด์แบรนด์หนึ่งอยู่ แบบเป็นแบรนด์ Merci คือมันเป็นแบรนด์เซรั่มตัวนี้ค่ะทุกคน คือเราเห็นแบรนด์นี้ แล้วเขารีวิวใช่ไหม แล้วมันก็มีเหมือนมีในเซเว่นทุกคน เราก็เลยอยากจะแบบมาทดลองใช้พร้อมกับทุกๆคนว่า เอ้ยมันดีหรือเปล่า เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าแบรนด์นี้ดีไหม ซึ่งวิสซีเซรั่มอันเนี้ยมันเป็นของแบรนด์ Merci ใช่ไหมคะ อย่างที่เราบอกไปตอนต้นแล้วไบนอ ก็เป็นพรีเซนเตอร์อีกรอบหนึ่ง ใช่ แล้วคือเขาเขียนไว้ คือเราที่เราไปแบบดูรีวิวของเขามานะคะ คือเขาเขียนว่าแบบมันช่วยบำรุงให้ผิวอะดูกระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ กระชับรูขุมขน แล้วก็เติมคอลลาเจนให้กับผิว ซึ่งเราอายุเยอะเยอะเยอะขึ้นแล้วใช่ไหม คือมันไม่ได้แก่มากหรอก แต่มันก็ต้องแบบเติมคอลลาเจนให้กับผิว เพราะว่าเราแต่งหน้าบ่อย แล้วก็ใช้งานหน้าหนักนะคะทุกคน แล้วแบบช่วงนี้ก็แบบหน้าแห้ง ก็เลย มันก็มีความชุ่มพื้นให้กับผิว แล้วก็คืนความอ่อนเยาว์ คือวันเกิดปีที่ 21 นี้เราสามารถที่จะแบบหน้าเหมือนเด็ก 14 ได้ไหมทุกคนแบบเด็ก 14 ได้ไหมเออพอจะได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ คือเราก็เลยแบบพุ่งตรงไปที่เซเว่น คืออันเนี้ยเราซื้อที่เซเว่นนะคะทุกคน จะขึ้นไว้ให้นะว่าเขาขายที่ไหนบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยเราเจอที่เซเว่นนะคะ เราจะขึ้นให้ไว้ให้ราคา 59 บาท แล้วเราก็จะมาทดลองกี่วันนะ 11 วันใช่ไหมก่อนที่จะถึงวันเกิดเรา คือวันนี้วันที่ 26 พฤษภา ก็ กี่วันนะคือเราไม่แน่ใจ คือในระยะเวลา 11 วันเนี้ย คือมีเพื่อนชวนเราออกไปข้างนอก ประมาณ 3-4 คนได้ แล้ว คือกว่าที่จะถึงวันเกิดเรา เราก็ต้องพยายามที่จะหน้าสวย เราก็จะใช้อันนี้นะคะ เช้าเย็นเช้าเย็น เราก็เลยอยากรู้ว่าแบบ หน้าเรามันจะ กระจ่างใสขึ้นไหม คือเราไม่รู้นะคะว่าในกล้องมันสามารถเห็นได้ไหมว่า ตรงนี้มันมีรอยแดง ตรงนี้ก็มีรอยแดง ตรงนี้ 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 คือเพิ่งไปกดสิวมา มันก็เป็นรอยแดงอะค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ดูไปพร้อมๆกับเราเลยว่า วันที่1ถึง11ดูถึงวันเกิดเราหรือว่าจะถ่ายให้ดูทุกวันนะคะว่า ความพัฒนาเป็นยังไงบ้าง ถ้าแบบว่าทุกคนมองไม่เห็นในกล้องเราจะแนบคลิป ที่ถ่ายจากโทรศัพท์ไปให้ เรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน คือเราเห็นอันเนี้ยมานานมากแล้วทุกคน ตั้งแต่ ไบร์ทวชิรวิทย์เขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมถ้าเราแบบ เราไม่ได้มองผิด เอ้ยไม่ใช่มองผิดจำผิด อุ้ย เขาเขียนว่าอะไรอะหลังซองเราเห็นด้วยว่า อ๋อ เป็นที่รวมวิตามินซีถึง 3 อนุพันธ์ในซองเดียว ว้าว เขาบอกว่าผิวจะดูกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ทุกคนคะ เดี๋ยวทุกคนจะจับตามองพร้อมกับเราว่าถ้าเราทาเลยมันจะกระจ่างใสเลยไหม เฮ้ย มันก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
วิธีใช้ทุกคนเรามาอ่านพร้อมกันหลังล้างหน้าหยดเซรั่มเพียง 1-2 หยดทั่วทาทั่วใบหน้าทั้งเช้าและก่อนนอน คือตอนนี้ตอนเช้าใช่ไหมดูก่อนนอน เราจะมาเริ่มหยดแล้ว 1 2อันนี้ เราก็จะทาเบาๆ ทาเยอะหุยกลิ่นมันส้มมากอะกลิ่นมันส้มอะกลิ่นเหมือนแบบ ส้ม ส้มหอมๆเบาๆทุกคน ทุกคนเราสวยขึ้นยัง ทุกคนคงแบบบ้าปะเนี่ย เธอยังไม่ได้ทันเกียร์เลยนะ เธอจะมาสวยอะไร ทุกคนดู สวยขึ้นยัง <laughs> น่าจะยัง ทุกคนอันนี้มันก็แบบ
เป็นวันแรกของเราที่เราใช้ แล้วเราต้องมาถ่ายตอนนี้ให้ทุกคนดูไหมอะ เราว่ามันคงไม่ต้องหรอกมั้งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้เช้าเย็นหรือกัน แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูเป็นเวลา 11 วัน 11 วันว่าแบบหน้าเราจะสวยขึ้นหรือไม่วันนี้เป็นวันที่1ของเรานะจ๊ะ ก็อยากผิวใสสวยเร็วๆ เพราะว่าจะวันเกิดแล้วปีนี้วันเกิดปีนี้ต้องสวยฉ่ำวาวหน้าเด้ง แน่นอน ปิ๊ง โอเคเดี๋ยวทุกคนไปเจอกันวันที่2เลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เป็น day 2 ใช่ไหม day 2 ของเรา ทุกคนดูผิว ของที่เมื่อคืนเราทาไปนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อัดเพราะว่า มันมืดแล้ว มันง่วงมากเมื่อคืนแบบเรานอนค่อนข้างดึกอ่ะทุกคนดู คือเรารู้สึกว่า รอยมันจางลงนะแล้วหน้ามันดูแบบ กระจ่างใสขึ้นหรือเปล่า ทำไมใต้ตามดำขนาดนี้เนี่ย หรือว่าถ้าสมมติว่าเราทาเนี่ยตรงใต้ตา มันจะช่วยให้มันขาวขึ้นหรือเปล่า ทุกคน แต่เรารู้สึกว่ารอยดำรอยแดงอะมันจางลงนะคะทุกคน ดู อ่ะวันนี้นะคะเราจะออกไปข้างนอก เราก็เลย <coughs> จะใช้ตัว VC เซรั่มตัวเดิมอีกรอบหนึ่ง นี่เราจะลองใช้อีกรอบ คือมันจะต้องกี่ เว้ย มันไหล บีบเยอะไปไหมนี่ คือเนื้อเขาแบบเป็นเนื้อที่เป็นเซรั่มที่มีกลิ่นหอมแล้วก็แบบเนื้อไม่ได้แบบ ไม่ได้เหนอะหนะทุกคนแบบคือเป็นเนื้อใสๆใช่ไหม แล้วก็แบบสามารถที่จะ เราโบกตรงนี้ได้ปะใต้ตาเราจะได้แบบ ลองดูขาวขึ้น <coughs> รู้สึกว่าหน้ามันแบบดูบายๆปะ ไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่ ถ้าสมมติว่ามันครบแบบ10วันเนี่ย มันจะดูขาวขึ้นเลยใช่ปะ ทุกคนว่าไง เราจะลองไปพร้อมกันนะเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นเซรั่มที่สามารถทาตอนกลางวันได้ แล้วมันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหนอะหนะนะกลิ่นก็หอมแล้วก็แบบสามารถพกไปได้ด้วย แบบเวลาเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คือตัวนี้มันน่าจะง่ายเนาะ คือ นี่มันใช้ได้เยอะเหมือนกันนะ นี่มันใช้มาประมาณ3ครั้งแล้วปะ คือเราหยดเซรั่มลงไปในนิ้ว มัน2ครั้งใช่แล้วก็ใช้เช้าเย็น เช้าเย็น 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 ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ยังใช้ได้อยู่ คือมันไม่ได้น้อยนะคะทุกคน คือตอนนี้มันมีประมาณ4กรัม ก็ไม่ได้น้อย เดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันว่า1ซองเราใช้ได้กี่วัน
พอทาแล้วหน้ามันดูแบบ เงาเงาแบบฉ่ำวาว มันซึมไว เนี่ยมันแห้งแล้ว มันซึมไวมากที่สามารถที่ ลง cushion ลงไปได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วของการที่เราทดลองเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็เมื่อวานเราไปคาเฟ่มาใช่ไหมคะ โดนแดดก็ไม่รู้ว่าหน้ามันจะคล้ำหรือเปล่า โอ้ยทุกคนเราเป็นสิวตรงนี้
ดูตอนกลางคืนบ้าง ดีไหม นี่นะ เนื้อแบบ ไม่เหนอะหนะนะ เราจะหยด แล้วก็ทา คือแบบว่าคลิปนี้ทุกคนจะเห็นหน้าสดเราเยอะมากเลย เรา <laughs> ต้องเปิดเผยหน้าสดให้ทุกคนดูแล้วเนี่ย ก็นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ผิวมันจะได้กระจ่างใส จะได้แบบดูอ่อนเยาว์ดูแบบมีคอลลาเจนรอยสิวจะดูจางลง เราจะถ่ายให้ทุกคนดูใน vlog เลยว่า นี่คือหน้าสดของเราตอนนี้ โอ้ยหน้าสดมากทุกคน เราเปิดหน้ามาออก ทุกคนใน vlog ก็จะเห็นว่าเราตั้งต้องถ่ายนะ แล้วลูกก็นี่ค่ะ ถ่ายแล้ว เดี๋ยวทุกคนใน vlog ก็จะได้ดูนะจ๊ะว่า หน้ามันเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวทุกคนไปดู vlog วันที่ 4 กันเลยค่ะ วันนี้เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วใช่ไหมคะ ของการที่เราแบบมาอัดกัน ก็เมื่อวานนะคะที่เราทาไปตอนกลางคืนใช่ไหมวันนี้เราเช้ามานี่ก็ไม่เช้าแล้วแบบบ่ายๆแล้วแบบ เนี่ย ดูไปพร้อมกันว่ามันจะเป็นยังไง คือเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่านี่เราแบบ มาลองให้ทุกคนใช้ เฮ้ยทุกคนมันก็ใกล้หมดแล้วอะ ใกล้หมดแล้วอะ แต่มันยังใช้ได้อยู่นะ เราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะตอนกลางคืนได้ น่าจะได้ประมาณ5วันปะ ซองหนึ่งน่าจะได้ประมาณ5วัน นี่เราใช้มือเดียวนะ ก็อีกมือหนึ่ง แล้วทำไมไม่ใช้สองมือวะ <laughs> งง ทุกคนคงงง เราก็งง เสร็จแล้วนะ ถ้า ทาเซรั่มเสร็จ เราต้องทาครีมกันแดดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า แดดเมืองไทยตอนนี้มันร้อนแรง มาก มากมากมาก นี่เราก็จะทาประมาณนี้ แต่ไม่ได้ออกไปจากบ้านนะ แต่ว่าทาไว้ก่อน นี่ เป็นไง คือเรารู้สึกว่าหน้ามันแบบ ดูชุ่มชื้นขึ้นนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ชุ่มชื้นขึ้นแบบตอนนั้นคือตอนเช้าตื่นมาชุ่มชื้นแล้วแบบหน้าไม่ค่อยแห้ง เพราะอากาศแบบมันร้อนใช่ปะ หน้ามันไม่ได้แห้งนะ คือก่อนหน้านี้น่าจะแบบค่อนข้างแห้ง แล้วก็แบบ
หน้าดูแบบหมอง ตอนนี้มันเริ่มแบบใสขึ้นแล้วก็รอยสิวก็จางลงนะคะ แล้วก็เหมือนมันช่วยเรื่องสิวด้วยหรือเปล่า คือสิวมันยุบแล้ว คือเมื่อวานมันยังเป็นแบบเม็ดอยู่ มันยังรู้สึกแบบเจ็บ แต่ตอนนี้พอจับอะมันรู้สึกว่ามันแห้ง เออมันก็ดีเหมือนกันนะ คือแบบว่า ไม่เสียแรงที่ฉันไปเจอ นายตัวนี้ มาในเซเว่น Merci Vit c จริงๆ ถ้าสมมติใครไปเซเว่นถ้าจะแบบหาครีมเซรั่มสักตัวแบบใช้แบบ รีบๆใช้แบบซองก็เป็นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ ถูกไหม ถ้าแบบว่า เราไม่อยากลองแบบเป็นขวดอะไรเงี้ย ลองที่เซเว่นเป็นของ ตัวนี้ก่อนก็ได้ มันจะช่วยแบบให้เราสามารถลองว่าเออมันใช้ได้กับผิวเราหรือเปล่า นี่เราก็ลองมาประมาณ 4 วันแหละ ก็โอเคนะคะทุกคน แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วนะประมาณ 4 วัน ก็เดี๋ยวลองใช้คืนนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันก็น่าจะหมดแล้ว จริงๆมันก็คุ้มนะเนี่ย คือซองละแบบ 59 บาท แต่ว่าใช้ได้แบบค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวันที่ 5 กันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย
ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เรามารีวิวครีมซองตัวนี้วันที่ 6 ซึ่งมันก็หลาย คือเมื่อวานเราไม่ได้มารีวิวนะคะ เพราะเมื่อวานยุ่งมากก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาได้รีวิว วันนี้เราจะมาทากัน แต่ก่อนทาเราจะให้ทุกคนดูใบหน้าเราก่อน อ่ะคือตรงเนี้ยสิวมันยุบลง ส่วนรอยดำคือ ดีขึ้น เรารู้สึกว่าคือแต่ ไม่เมื่อเช้า เอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้า เดี๋ยวจะให้แปะรูปไปให้ดูนะคะว่าแบบตอนเช้าถ่ายรูปมาเป็นยังไง คือตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนแหละ นี่เราจะให้ทุกคนดู กลิ่นยังหอมเหมือนเดิม ซึ่งที่เราบอกทุกคนนะคะว่า วันหนึ่งอะ ไม่ใช่วันหนึ่งซองหนึ่งจะใช้ได้แบบเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเช้าเย็น วันนี้เป็นวันที่ 6ใช้ได้ 6 วันค่ะทุกคน คือซองหนึ่งใช้ได้ประมาณ 6 วันเลยนะ แต่ว่าถ้าคนอื่นไปซื้อใช่ปะก็อาจจะแบบตามคนที่บีใช้เยอะใช้น้อยเนาะ ตามแต่ละคนแต่ของเราประมาณว่าใช้ได้ 6 วัน แต่ทุกคนดู อุ้ย ดู คือมันแบบมันดีขึ้นมาก ดูสีหน้ามันแบบ ตัวเนี้ยคือมันช่วยทำให้แบบหน้าดูฉ่ำวาวมาก ดูแบบ เฮ้ยมันจะขาวไปปะถ้าสมมติว่า ประมาณนี้ คืออันเนี้ยรู้สึกว่าหน้ามันกระจ่างใสขึ้นทุกวันนี้อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าจะมีแบบ รีวิวแบบเต็มๆให้ทุกคนดูวันที่แบบ นั่นแหละครบ10วันเลยละกันให้ทุกคนดู อีกประมาณ3วัน เราจะมาดูผลตอนจบสุดท้ายเลยดีกว่าเพราะว่าเราคิดว่าถ่ายทุกวันอะไรเงี้ยทุกคนก็อาจจะแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น้อยลงใช่ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็ครบ 7 วันพอดี ที่เรานะคะได้ทดลองตัววิซีเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ Merci ใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยทุกคนอาจจะเคยเห็นมากๆในเซเว่นเพราะเขาเป็นแบบยืนหนึ่งมากๆ คือแบรนด์เขานะคะขายดีมากๆ เราก็เลยเห็นคนซื้อเยอะนะคะ แล้วก็มารีวิว วันนี้เราก็เลยอยากจะมาทดลองนะคะว่าเซรั่มตัวนี้นะคะดีจริงหรือเปล่า จากที่เราใช้มันนะคะมา 7 วัน ก็ทุกคนก็คงเห็นคลิป ที่เราทำมาเรื่อยๆนะคะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นผิวของที่แต่งหน้าแล้วนะ ก็ประมาณ 7 วัน เดี๋ยวเราจะมีรูปสดแปะ ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะให้มาดูแบบ finish แบบแต่งหน้าแล้วเรารู้สึกว่าผิวเรานะคะดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ แล้วจุดด่างดำนะคะก็จางลง แล้วก็ตื่นมานะคะทำให้ผิวหน้าของเราดูชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์มากๆ ดูแบบ ปีนี้ 21 แล้วดูไม่ 21 เท่าไหร่ใช่ไหม ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจตัววิซีเซรั่มตัวนี้นะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ ราคาก็คือไม่แพงเลย ราคา 59 บาท ซองแค่นี้นะคะ คือ7 วันที่เราลองมา 1 ซองนะคะ สามารถใช้เช้าเย็นได้ 7 วันเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ คือเราก็ใช้มาแบบทุกวัน คือได้หยด 2 หยด เอ้ย ประมาณ 2 หยดค่ะ ก็ถือว่าแบบหน้าดูกระจ่างใสขึ้น ก็อย่างที่บอกว่ารอยดำของเราก็จางลง เพราะว่ามันเป็นรอยจากสิวใช่ไหมคะ ก็จางลงนะคะ แล้วสิวตรงนี้ที่เคยเป็นก็แบบยุบลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังมีรอยอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะทาไปเรื่อยๆค่ะ เผื่อจะแบบดีขึ้น เราก็เลยอยากจะบอกนะคะว่าทุกคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ แบบซองนะคะ ตัวสีนี้เลยนะคะที่จะช่วยให้ผิวดูใส จุดด่างดำก็จะจางลง รอยสิวก็ดูจางลง กระชับรูขุมขน แล้วก็ผิวชุ่มชื้นค่ะ ก็จะเป็นสีส้มตัวนี้เลย ก็ ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้ที่เซเว่นอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติใครอยากซื้อมาเป็นขวดแบบใช้ได้นานๆเลย ก็จะมีเป็นตัวขวดนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้นะคะว่าซื้อได้ที่ไหน ก็แต่ว่าแบบขวดที่เซเว่นไม่น่ามีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปถ่ายรูปวันเกิดของเรานะคะที่
Four Seasons เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะเอาครีมนี้นะคะไปบอกเพื่อนๆว่ามันดีมากๆ ก็แบบเผื่อเพื่อนๆจะแบบ อยากสวยอยากหน้าใสอะไรเงี้ย จะแอบเอาไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆจะ มี react ยังไงบ้าง ก็วันนี้เรารีบไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเราอะนะคะ ดูกันเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้นะ เราจะมาใช้ตัวนี้กันอีกรอบนึง นี่ มันเปิดง่ายมากๆดู นี่เราใช้ นี่ เฮ้ยเนื้อมันแบบเนียนมาก อะไรของพวกมึงเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
Lookkaewkl มึงทาอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มึง กูไม่อยากจะบอกมึงหรอกนะ
อุ้ยมันดีมากเลยเหรอมึงอยากรู้
มึงอยากรู้เหรอ
มันดูน่าสนใจ
มึงหอมไหมมึงดมมึงดมมึงดม
เฮ้ยมึงกลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันส้มมากอ่ะโอ้
กลิ่นอะไรกลิ่นมัน โอ้กลิ่นมันส้ม
น่าอร่อยมากมึง
หอมมากกลิ่นมันส้มเพราะว่านี้คืออะไรรู้ไหม
อุ้ยกลิ่นมันหอมมาก
อันเนี้ยนะมันก็คือวิตซีเซรั่ม
อุ้ยปังมากมึง
มึงมันเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อโคตรใสดูทุกคนเนื้อโคตรใส
มันคืออะไรอ่ะ เออเธอมันใสจริงเธอ
ดูเราดูมันไม่มันเหนียวไหม
อุ้ยมันดูอุ้ยทำไมมันซึมง่ายอย่างเงี้ยเธอซึมแบบเอ้ยไม่ใช่ซึมคน
คนละซึมใช่
อุ้ยซึมจริงเธอ
ใช่ตัวนี้นะคะก็คือวิตซีเซรั่มของแบรนด์เมอร์ซี่เคยเห็นแบรนด์นี้ในเซเว่นไหมเคยเห็น
อุ้ย อุ้ยมันซึมเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ยปังเกินเคยฉันเคยนะเธอแบรนด์นี้
ที่พี่ไบร์ทเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ฉันจำได้แบบพรีเซนเตอร์ปัง
มึงแล้วมันก็ดีมากกว่านั้นก็
ไม่ได้มีดีแค่พรีเซนเตอร์ใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
อันเนี้ยมันช่วยให้ผิวดูใส
แม้กระทั่งซีนี้ก็ยังดี
แล้วทำให้แบบหน้าดูอ่อนเยาว์ผิวดูแบบชุ่มนุ่มชุ่มชื้นเติมคอลลาเจนให้กับผิว
ขนาดนั้นเลยเหรอเธอ ปังมากเลยมึง
เราต้องไปตำกันแหละ
แล้วก็
อืม
แล้วที่สำคัญนะมึง
ซื้อได้ที่ไหนบ้างมึง
รอยดำมันจางลงมึงใจเย็นก่อนกูขอพูดให้สรรพคุณให้มึงแบบอยากได้
อืม ไฟดำ โอเค ได้เลยจ้ะ ได้เลยจัดไป
มึงอยากได้หรือยัง
เริ่มแล้วมึงแค่กูฟังมึงมาแล้วแต่แบบมันซึมเร็ว
ให้ทายว่าที่นี่ที่ไหนเซเว่นอีเลฟเว่นมีขาย
อุ้ยเฮีย ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ สะดวกมาก
กูให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
90 บาท
หุยแพงมาก
จริงเหรอแพงแพงไว้เหรอเธอ
ราคาแค่59 บาท
เฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ไม่น่าเชื่อทำไมถูกอย่างนั้นเธอ
จริง มึงทุกคนรู้ไหมว่าซองเนี้ย
59 บาทเอง
สามารถใช้ได้1 อาทิตย์
ขนาดนั้นเลยเหรอวะอุ้ยอย่างนี้เฉลี่ยก็ไม่กี่บาทเอง
เช้าเย็น จริง จริงกูลองมาแล้วมึง
ถ้าเฉลี่ยเป็นวัน
อันนี้ใช้ได้กับทุกผิวหน้าปะ
อุ้ยปังมาก
ใช่ทุกผิวหน้าเลยแล้วมันก็ทำให้แบบ
ไม่เอือด
หน้ามึงดูกระจ่างใสแล้วก็ bright มาก
กระจ่างใสเลย
แบบนี้มีแบบขวดด้วยนะ
หูยปังมากต้องไปตำ
มึงถ้ามึงอยากรู้ว่าแบบผลลัพธ์7 วันเป็นยังไงอะ
เออเป็นยังไงมึง
อ่าฮะ
มึงต้องไปดูคลิปกูคลิปนี้เลย
ได้เลยตามแน่
คลิปนี้เลย
ได้ตาม
ลงกูต้องดู
เพราะว่า
แน่นอน
กูรีวิวไว้เลย7 วัน
โอเค
ยอดวิวแรก
สภาพเป็นยังไง
โอเค
ได้เลยจ้ะ
นี่มึงอยากได้กูให้มึง
อุ้ยมึงให้อย่างนี้อยากได้
คนละอัน
ขอบคุณ
กูอยากได้ตั้งแต่เห็นมันเปิดแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปใช้เลย
ใช่เอาไปเอาไป
เอาเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วิตซีเซรั่มต้องเมอร์ซี่ ยืนหนึ่งในเซเว่น ไปซื้อกันนะทุกคน